สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับวันนี้จ๊อบครับผมฉายาในวงการเรียกว่าจ๊อบแมนจูถามว่าสิ่งไหนที่เหมือนพี่โตชิริกหนึ่งครับการเต้นผมชอบการเต้นเหมือนพี่โตชิริก ออกมาเต้น ออกมาเต้นโอ้เดี๋ยวจะโดนพิธีกรของเรานะฮะ ออกมาเต้น ออกมาเต้นเต้นหน่อยค่อยคุยกัน เหมือนไม่เหมือนเนี่ยมันต้องมาดูครับว่า The Cover Thailand by JobManju มาดูและเชียร์กันสวัสดีสวีดาสวัสดี